but มันปาดหน้าโจนมันโจนนะครับโจนแล้วมาระวังด้วยด้วยเจ้าบอลแทับเลมีไหมอ่ะมาดูข้างๆนี้มันนั่นแล้วช่วยด้วย เขาตากอยู่ไหนหนูไม่ไปไหนเขาตากอยู่ไหนหนูไม่ไปไหนหนูวังอะมันปาดหน้าโจรนะมันโจรนะครับโจรแล้วมาระวังมาช่วยด้วยเขาบอกอ้อตับแต้มมีไหม่ะมาดูข้างๆนี้มันนั่นแล้วช่วยดูด้วย ไอ่โอ๊ยโอ๊ยวอ๊ยโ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 อโอ๊ยโออยโอ๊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 โอย